6 ข้อคิดจากช่องกุญแจสู่ความสำเร็จ 1. คนไม่มีเวลาฟังทุกอย่างที่คุณพูด โลกทุกวันนี้หมุนเร็วคนอ่านไวสแกนไวถ้าคุณไม่สื่อสารให้ชัดตั้งแต่ต้นคนจะเลื่อนผ่านคุณทันที 2. เริ่มด้วยใจความสำคัญอย่ารอจนจบ บอกให้ชัดว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรคน จะได้ตัดสินใจได้ทันทีว่า จะฟังต่อไหมอย่าหวังให้คนอดทนรอจนคุณเข้าประเด็น 3. คำง่ายๆมีพลังมากกว่าคำหรูหรา การสื่อสารที่ดีไม่ใช่โชว์ความรู้ แต่คือทำให้คนเข้าใจได้ทันที อย่าทำให้คนรู้สึกโง่ด้วยภาษาที่ยาก 4. เขียนและพูดให้เหมือนคุยกับเพื่อน ยิ่งดูจริงใจยิ่งน่าเชื่อถือยิ่งคนรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขา เขาก็จะเปิดใจฟังคุณ 5. ไม่ต้องพูดทุกอย่างที่รู้เลือกเฉพาะที่สำคัญ ความกระชับคือการเคารพเวลาคนฟังยิ่งคุณเลือกเนื้อหาได้เฉียบยิ่งดูน่าเชื่อถือ 6. บางครั้งความเงียบก็ดังกว่าคำพูด หยุดในจังหวะที่ใช่ปล่อยให้คำพูดของคุณตกผลึกในใจคน แทนที่จะเร่งพูดให้จบ